กน้ำรอเลยยกน้ำรอเลยครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะคุณยาย น้ำในแพ็คแจกได้เลยค่ะน้ำ
คันห้าศูนย์สี่ที่ไปที่ข้างหน้าใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะได้จัดไปข้างหลัง
ยกเลยครับยกเลย
ที่หลวงตาบอกไว้
ผ้าออกหน่อยผ้าจากหัวผ้าจากหัว
น้ำแต่ไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแจกได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันด้านหน้าวัดป่าสันติสุขนะครับหมู่สิบห้าบ้านสันติสุขตำบลโคกกระเบื้อง
ขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถอาสามาเก็บข้างหลังนะคะ
อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมานะฮะ
น้ำในแพ็คแจกได้เลยนะแจกไปเป็นสิริมงคลนะคะ
ห้าศูนย์สี่จะเอาน้ำไป
เราเดินข้ามอำเภอกันมาแล้วนะครับ
วัดตลุกม่วงมันเขาบอกว่า
น้ำในแพ็คแจกได้เลยนะคะแจกไปเป็นสิริมงคลค่ะที่เหลือวางไว้เดี๋ยว
กิโลแล้วเนี่ย โรงเรียนตลุกพวงอย่าโรงเรียนตลุกพวง
รถอาสามาเก็บค่ะ
เมื่อสักครู่ที่บอกว่าให้เลี้ยวเข้าตรงเมื่อกี้นะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูงๆเลย
อะไรไม่ทราบ
เอาป้าที่ผู้หัวออกก่อนครับเมยกน้ำถวายเลยครับ
เป็นวอศูนย์ของหลวงตานะครับพอดีมีพระออกมากราบหลวงตา
ซ้อนครับซ้อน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 
ขอจัดเข้าไปก่อนหนึ่งคันรถนะครับ
ถ้าสองแพ็กซ้อนครับ
ทราบทราบครับ บ้านตลุกพวงนี่อยู่ตำบลอะไรครับ โคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมครับ ผมเลยครับ ครับ
ช่างภาพครับช่างภาพ ขออนุญาตหน่อยครับช่างภาพเปิดข้างให้ด้วยนะครับ
การบริหารส่วนตำบลโคกกระเบื้อง อยู่ซ้ายมือ
วัดตลุกพวงถูกต้อง
เป็นอะไรที่พูดยากมาก
รถหน้าไปเลยนะคะรถหน้าไปเลยไม่ต้องชะลอถ่ายรูปนะข้างหลังรถติดจ้า
หมวกครับหมวก
การบริหารส่วนตำบลโคกสักกระเบื้องครับ ที่
ว่าน้ำใช่วัดตลุกพวงถูกต้องไหมเนี่ย
ยกยกยกครับยกถวายหลวงตาครับ
ถูกต้องครับขอไปก่อนหนึ่งคันนะครับพอดี มีพระเข้ามากราบหลวงตาแล้วหลวงตาเป็นวศูนย์ ปัจจุบันนะครับ กลางขบวน ทราบทราบตอนนี้กำลังเลี้ยวเข้าวัดแล้วเนี่ย คุณครับอย่าลืมถ่ายรูปมาแล้วครับ สองปีเนี่ยโอ้สำรวจไว้ก็คือสำรวจไว้ครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูงๆนะคะหลวงปู่จะได้ไม่ต้องก้มนะ
แล้วยังยังไม่ถึงนะครับขบวนยังมาไม่ถึงยังยังยังวิ่งไม่ถึง อาจจะมีคำสั่งด่วนที่ที่แจ้งมาเมื่อสักครู่นะครับ
ลื่นไหลตามวอศูนย์หลวงตาด้วยนะครับลื่นไหลนะฮะรถใครก็ช่างนะครับ ตามตามวอศูนย์หลวงตานะครับมาอาสามาช่วยกันครับ
ยกเลยครับคุณแม่ถวายน้ำก็ยกน้ำนะครับ
ครับทราบทราบ
สองแป๊กไม่ต้องยกครับซ้อนไว้ซ้อน
จับไว้ครับจับไว้จับไว้นะครับจับไว้
แป๊บเดียว ยก การยกน้ำถวายหลวงตาด้วย
แพ็คเดียวยกเลยเอาเอาลูกออกก่อนได้ไหมแล้วได้ยกน้ำได้ถวายได้นั่นแหละครับสาธุ
เอาหมวกออกให้ลูกด้วยครับจะให้หลวงตาเข้าหัวบัตร
เอาหมวกออกให้หน่อยครับหมวกออกหมวกออก
ธนาคารก็ไม่ต้องนะครับเอาเกมออกก่อนนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะยกน้ำขึ้นเลยนะยกน้ำขึ้นสูงๆเลยค่ะ
จับไว้พี่ไม่ต้องยกครับจับไว้จับไว้สองแป๊บจับไว้แป๊บเดียวยกได้ยกก็ยกเลยนะครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะแกะในแพ็คได้เลยค่ะขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถอาสามาเก็บนะคะ
หัวขบวนดูรถด้วยครับมีรถพ่วงด้านหลังกำลังจะขึ้นไปเปลี่ยน
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลนะคะ
น้ำถวายหลวงตาครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญนะครับ เอานมให้เด็กเลยนะครับเอานมด้านข้างให้เด็กเลย
ยกน้ำขึ้นสูงๆเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูง
ยกไหวไหมครับยกไหวไหม ยกไม่ไหวจับไว้ครับยกไม่ไหวจับนะครับ อายกน้ำเลยครับยกน้ำขึ้นมาถวายนั่นแหละครับสาธุครับสาธุ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นค่ะ
ถวายหลวงตาครับจับน้ำถวายหลวงตาด้วย
ยกน้ำครับยกน้ำใครได้ยินก็ยกรอเลยนะครับใครได้ยินยกรอเลยนะครับไม่ต้องบอกทุกคนนะครับ
น้ำเลยค่ะเอาผู้หญิงอย่าขวางทางนะคะ
ด้วยครับมี กำลังจะขึ้นไปครับสองคัน
จับน้ำไหมครับจับน้ำไว้จับน้ำไว้จับไว้หลวงตาก็ต้องจับน้ำไว้ครับ
สองแปดครับ
ยกน้ำรอ
ยกน้ำครับด้านหน้ายกน้ำรอเลย ด้านหน้ายกน้ำรอเลยนะครับน้ำแพ็คเดียวยกรอเลยครับ
ด้านหน้าเก็บลมเลยเด้อ
ยกน้ำครับยกน้ำ
อย่าก้มมากอย่าก้มมาก
มือถือมือถือไม่ถวายเอาออกเลยครับถ้าไม่ถวายเอามือถือออกเลย
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลย
ถ้าถวายก็ยกขึ้นมา อ่าไม่ถวายมือถือก็ออกหวยครับปูหวยครับ
รถข้างหน้ารถได้เลยมีรถพ่วงสองขึ้นมา อยู่รถหน้าไว้ก่อนอยู่รถหน้าไว้ก่อนครับรถพ่วงขึ้นไปสองคันครับ
ไม่เคยดูสื่อเลยเหรอครับหวยไม่หวยเขาบอกห้ามตลอด
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำแกะไปเป็นสิริมงคลสักขวดสองขวดนะคะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถอาสามาเก็บข้างหลังค่ะ ดอกไม้เอาไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องเรื่องหวยเรื่องตังนะฮะไม่ต้องมายัดมาซ่อนกันไว้นะครับ
ดอกไม้พวงมาลัยเอาไปบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ
มันเป็นบาปติดตัวนะครับ มันเป็นบาปเป็นอาบัติกันนะครับ
น้ำแกะในแพ็คได้เลยนะคะแกะในแพ็คไปเป็นสิริมงคลค่ะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถอาสามาเก็บข้างหลังนะคะ
นั่งลงครับผู้หญิงนั่งลงครับ
น้ำแกะได้เลยนะคะน้ำแกะได้เลยค่ะเป็นสิริมงคลนะคะที่เหลือวางไว้
เอานั่งครับนั่งนั่งลงนะครับ
หกแปดต่อแดนครับบ้านเหลี่ยมหนึ่งวิทยุแปดเจ็ด
เสียงดังไปหน่อยครับ
ขออนุญาตครับรถทีอาร์สีขาวในตอนนี้
หวยก็ตังนี่มีกันทุกวัน
ทำโมศูนย์หลวง
ไม่ได้ดูกันเลยเหรอ
อ้าวยกเลยครับยกเลยแป๊บเดียวยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกน้ำครับยกน้ำ
กำลังจะออกจากขบวนแล้วนะครับ
อันนี้จับไว้ทั้งกลุ่มเลยครับจับไว้ทั้งหมดเลยครับ
อ่ามีมาไอ้พอโรงเรียนบ้านบ้านกรินนะโรงเรียนกรินมาสอบถามครับว่าพักที่กรินไหมครับผม
รายละเอียดเรื่องที่พักนะครับวศูนย์ศูนย์นะฮะรอรับคำสั่งจากหลวงตานะครับ จะแจ้งให้ทราบนะครับ ไม่มีผู้ใดได้รับรู้เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ นอกจากหลวงตาสั่งนะครับ
สองแปดหกสิบหนึ่งครับ ลูกค้าด้านในยังไงยึดรถไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งปล่อยมาด้วยก่อนไปรถพ่วงไปก่อน รถด้านหลังเยอะเลยครับหยุดรถด้านหน้าไว้ก่อนนะครับ
ปล่อยได้ปล่อยเลยครับ ปล่อยได้ปล่อยขึ้นมาครับ ด้านหลังปล่อยขึ้นมาเลยครับ ด้านหน้าไม่มีรถเลยครับตอนนี้
เอ็กซ์ร้อยแปดครับ พี่เอาพี่มาเห็นนะ จังหวัด
ตามผมเลย ตามผมเลยครับ
รถเยอะมากครับรถเยอะมากด้านหลังอ่าไม่มีช่องว่างไปเบียด
ครับ ครับ อะไรนะ
พวงมาลัยเอากลับเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
ได้ได้ได้ไลฟ์อยู่
อ้าวพี่น้องไปแล้ว
มาจากห้วยบงนะ สุดใจ
หน้านะครับด้านหน้าที่หลวงตาเดินผ่านนะครับ ถ้ามีรถแทรกเข้ามา ระหว่างการเดินให้กรุณาดับเครื่องเลยนะครับดับเครื่องครับ
กระเป๋าเก็บครับกระเป๋าเก็บกระเป๋าเก็บ
ใช่ไหมคะ
กระเป๋านี่เก็บครับเก็บครับ กระเป๋าเก็บเลย
พี่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ให้ใส่จับหมดเลย
อ่าครับ ไม่ยังไงก็สบายอยู่ เพราะวันนี้ระยะยาวด้วยสิบเจ็ดโล ช่วงบ่ายนี้
มีอะไรที่วิทยุเรียกมานะพี่นะ
หยุด
เพิ่งเคลียร์ข้างหลังออกไปสองคันแล้วตามที่หลวงตา สั่งมา
คันข่าวขึ้นแล้วเนาะไอ้
ขึ้นแล้วครับพี่ออกไปแล้ว
รถทีมงานอะ
ทีมงานตามมาอยู่ตอน
ที่หกสามห้าสามอะไรอะ
ใช่ครับเอาใส่แล้วเต็มแล้ว
อ๋อเต็มแล้วนะ
ออกจากขบวนไปแล้ว
จราจรข้างหน้าว่างนะครับปล่อยข้างหลังมาได้ครับผม ตามไปตามแล้วครับไม่ไม่ได้
นั่งตัวตรงๆครับสาธุครับ ยกครับยกรอเลยยกรอเลยครับ
ยกแพ็คเดียวยกนะครับหนึ่งแพ็คยกขึ้นยกขึ้น
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตโมหกครับ ประสาน ในพื้นที่นะครับตอนนี้รถน้ำมีเต็มอีกหนึ่งคันนะครับให้ไปลงจุดใดครับ ลูกข่ายที่ ประจำในเขตนี้นะครับ ตอนนี้มีรถเต็มครับรถน้ำที่บรรทุกน้ำเต็มแล้วเป็นปิกอัพนะครับ
ห้วยวงหนึ่งครับห้วยวงหนึ่ง
สองแปด
เมื่อกี้เราผ่านอบตมาใช่ไหมด้านซ้ายมือ
ต้องเหมือน
เอาลงเลยลงสักคันรถหนึ่งก็ได้คันที่เต็ม
เดี๋ยวถ้ายังไงจอดแอบซ้ายแล้วลงเลยนะ ตรงนี้